โรงเรียนชุมชนวัดบางกะดี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2476 เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 13 คน ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวศุภศรี ชุมแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบางกะดี โดยมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนภายใต้แนวคิด สร้างคนดี สร้างคนเก่ง รู้เท่าทันเทคโนโลยี ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำศาสตร์พระราชา ตามนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดี มีความสุข ดังนี้ สร้างคนดี โรงเรียนมีโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กทุกคนมีจิตสำนึกที่ดี ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตอาสา สร้างคนเก่ง เน้นการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้เด็กคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ครูปรับบทบาทเป็นผู้ส่งเสริมการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้เด็กแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ รู้เท่าทันเทคโนโลยี ผู้บริหารมีการกำหนดวิสัยทัศน์ด้าน ICT โดยการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ รู้เท่าทันและใช้อย่างปลอดภัย มีมารยาทและรับผิดชอบต่อสังคมออนไลน์ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนปลูกฝังจิตสำนึกสีเขียว ให้เด็กๆใส่ใจธรรมชาติ เริ่มจากสิ่งเล็กๆอย่างการแยกขยะ ประหยัดน้ำ ปลูกพืชผักกินเองในโรงเรียน น้อมนำศาสตร์พระราชา โรงเรียนน้อมนำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจความพอเพียง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมีคุณค่า โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชน วัด ผู้นำท้องถิ่น และผู้ปกครอง ในการสนับสนุนการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ ทำให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชนอย่างแท้จริง จากการที่โรงเรียนได้ปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง เช่น ได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนอีโคสคูล ระดับต้น ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 และได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2567 ได้แก่ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.3 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันการปั้นดินน้ำมัน ระดับชั้นปฐมวัย การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 จากการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีเป้าหมาย ชัดเจน และต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา พบว่า นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ด้าน สูงกว่าเป้าหมาย ดังนี้ ในปีการศึกษา 2565 ค่าเป้าหมาย 80 ร้อยละที่ได้ 99.02 ปีการศึกษา 2566 ค่าเป้าหมาย 90 ร้อยละที่ได้ 100 ปีการศึกษา 2567 ค่าเป้าหมาย 90 ร้อยละที่ได้ 100 เป็นผลจากกระบวนการบริหารที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน